ออมเราไม่ธรรมดาเลยนะ
อ่ะ
ยังไงยังไงไหนสอนสอนสอนพี่หลิงสักหนึ่งสะบัดจิ
อย่างนี้นะ
เร็วเร็วพี่หลิงโชว์
อะไร Make it hot
Make it hot hot อยู่ทุกคนขึ้นมา
I'm just
เอามา
I just counting dollar bill ปับปับปับ
อ่ะห้าสี่สามสอง
ท่าที่ง่ายกว่า
อ่ะมีท่าที่ง่ายกว่านี้
Make it hot
ฮัท
hot และยังไง
ไม่มี
มันมีไม่มีท่าที่แบบน้องออมชอบทำอ่ะแล้วหลิงแบบเวลาไปดูใช่ปะ
ทำท่าไหนคะ
ท่าเนี้ย
ออมสระผมเหรอ
ท่าท่านี้เรียกว่าท่าบุก
ทำยังไงทำยังไง
อย่างนี้นะอ่ะมีทั้งหมดแต่เจ็ดแปดจังหวะนี่แหละ
อืม
หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกยังไงวะเจ็ดแปดหนึ่งสองสามแล้วสี่
อ่ะ
ห้า
ขอ
หก
ขอโชว์เดี่ยวให้ออมค่ะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
เจ๊
เดี๋ยวก่อน
ผมผมหนูทำมาสวยนึกออกปะเต้นเพลงนั้นคืออยู่อย่างนี้
สวยอยู่สวยอยู่สวยไหมคะไม่เชื่อไม่เชื่อสวยไหมคะ
สวยครับ
อะไรนะอะไรนะ
มันเซ็กซี่ไง
ชอบชอบเออเออเออ